สวัสดีครับ วันนี้มีไอเดียครับผมการนำเอาภาพ gif นะครับ เรื่องของการทำจับเวลานะฮะในการสอนออนไลน์นะครับ เราจะแชร์สไลด์แล้วก็ให้ในการเนี่ยจับเวลานะครับ มีเว็บไซต์มาแนะนำนะครับ ชื่อว่า meeting dot tochess dot org slash timers นะครับ เราลองไปที่เว็บไซต์นี้กันดูนะครับผม ที่เว็บนี้นะครับเราก็จะเจอนี่ครับผมนะฮะตัวภาพ gif แอนิเมชันนะครับที่มีการจับเวลานะฮะตั้งแต่ สิบ วินาทีนะครับ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิเนี่ยนะครับแปลถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะฮะ หกสิบ นาทีเนี่ยนะครับ เราก็แค่สามารถนะครับ คลิกแล้วไปก็ดาวน์โหลดลงมาหรือคลิกขวานะฮะเซฟเป็นรูปภาพลงมาเนี่ยนะครับ แล้วเราก็สามารถนำกลับมาใช้นะครับใน PowerPoint เนี่ยนะครับผม เสร็จแล้วนะฮะเขาก็มีนี่ครับตัวกรอบนาฬิกาสวยๆเนี่ยนะฮะที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ เอามาจับเวลาใส่ในนี้นะครับ ซึ่งเราก็เอามาวางนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าถ้าเราเอามานะครับ กลับไปที่ตัวหน้าสไลด์จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองแสดงให้ดูว่าถ้าเกิดเราไปใช้อยู่บน Teams นะครับนี่อย่างนี้นะฮะอยู่บน Teams นะฮะมีตัวผมอยู่นี้ด้วยนะครับ เราคลิกสไลด์เดินหน้านะฮะคนที่ รู้ว่าเรา เหมือนกับเราสอนออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะบอกนี่ฮะนี่คือเว็บไซต์นะครับ meeting dot tochess dot org slash timers นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เอามาแล้วนี่ครับจับเวลา สิบห้า วินาที quick ๆเลยนะครับ รีบให้ตอบหน่อยเงี้ยฮะแปลว่าผมบรรยายออนไลน์ก็สามารถที่จะจับเวลาอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะบอกว่าเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันนะครับผมเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะฮะ อันนี้นาฬิกาเดินแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นสีเขียวนะครับ พอเขาหมดเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงนะฮะ อันนี้คือเนื่องจากว่าเป็น ยี่สิบ นาที มันก็จะค่อยๆเดินลงไปทีทีละ หนึ่ง นาทีนะฮะ ลองดูตัวอย่างนี้ก็ได้ครับว่าถ้าตัวนี้จับเวลานะครับ พอหมดเวลาจะเป็นสีแดงขึ้นมาว่าหมดเวลาแล้วนะครับผม ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เอาภาพ gif มาวางก็สามารถที่ทำกิจกรรมนะฮะในการจับเวลานะครับ บนหน้าจอนี้ได้โดยการเอามาวางไว้บน PowerPoint slide เฉยๆนะครับ